ลัคนาราศีพฤษภ8 เดือนนี้เงินเข้าตลอดมีโชคมีเงินรวยสุดขีด สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคิวของคุณเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ ไปผูกดวงนะครับลัคนาสถิตพฤษภครับจะแม่นยำมากเลยนะครับตรงนี้ และก็ต้องบอกนะครับว่าดาวการเงินของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนั่นก็คือดาวพุธนะครับเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นั่นคือพื้นฐานของการ หาเงินการได้เงินนะครับ เรียกว่า ต้องได้จากการคิดพูดอ่านเขียนเจรจาสื่อสาร ติดต่อสื่อออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับจะทำให้เราได้เงินได้ทองร่ำรวยนะครับและอย่าลังเลต้องทำให้ไวครับและจะได้มากเพราะอะไรครับเพราะโคจรไวมากครับ20 วันย้ายราศีแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ว่องไวนะครับและจะรวยตามที่บอกได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นช่วงเวลาใดบ้างนะครับและต้องทำเช่นไรนะครับตามดวงดาวครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าดาวพุธจะไปสถิตราศีมังกรนู่นเลยนะครับวันที่10 กุมภาพันธ์อีกไม่กี่วันแล้วครับอยู่ยาวไปถึง2 มีนาเลยนะครับ เรียกว่าดาวการเงินไปอยู่ในภพสุภะครับจะได้จากแดนไกลได้จากต่างประเทศต้องออกไปหาเงินนะครับ มีป๋าดันมีคนอุปถัมภ์ได้หมดนะครับต้องเจรจาเยอะๆเจรจาพาสำเร็จ แต่อยู่ในบ้านดาวเสาร์ต้องยังไงครับอึดถึกทนและดาวเสาร์ก็อยู่ตรงนั้นด้วยแสดงว่าได้คู่สมพลต้องออกแรงใช้กำลังใช้พลังแต่ได้เยอะไหมเยอะมากครับเพราะคู่สมพลแปลว่าเยอะครับ ตอนนั้นตั้งใจทำให้ดีเลยนะครับตั้งแต่วันที่10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ ต่อมาเลยครับ2 มีนาถึง18 มีนาคมครับอยู่ในราศีกุมครับได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับนารีให้โชคผู้หญิงให้โชคย้ำเลยนะครับต้องทำอะไรติดต่อเจรจาพบปะผ่านผู้หญิงเป็นสื่อกลางเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพานเชื่อมได้หมดนะครับจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายได้ไวได้เร็วขึ้นครับ นะแล้วไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานครับก็ต้องเน้นทำงานนะถึงจะประสบความสำเร็จจะได้เงินได้ทองจากตรงนี้นะครับงานต้องเจรจาพบปะติดต่อทำไปเลยหรืองานออนไลน์ทำอีกงานที่มันต้องทำในช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตกดินทำไปเลยครับเพราะไปอยู่ในบ้านพระราหูนะทำแล้วจะดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ต่อกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับดาวพุธสถิตราศีมีนครับวันที่18 มีนาถึงวันที่4 เดือน 4 นั่นเองเลยนะครับ อันนี้นะครับอยู่ในภพลาภะครับ แต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นปะเป็นนิดครับเพราะฉะนั้นก็ได้จากการเสี่ยงโชคนี่แหละครับแต่ได้ไม่เยอะครับจะได้ถ้าจะเสี่ยงโชคได้ก็ต้องซิกแซกครับ นะซิกแซกก็คือเช่น4554ต้องกลับด้วยทำอะไรต้องมีแผนสำรองมีแผนซ้อนแผนตลอดไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสบดีต้องใช้สติปัญญาองค์ความรู้เยอะๆนะครับแต่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับตรงนี้ และที่สำคัญนะครับ ดาวพุธอยู่ราศีมีนนะครับต้องสู้ต้องลุยนะครับต้องปรับตัวเก่งครับเพราะอยู่ในบ้านธาตุน้ำนะครับเพราะนั้นรู้นี่ก็ทำตามนี้เลยนะครับหรือทำแบบ ย่อยๆเยอะๆทำมารวมกันไงครับก็จะได้เยอะได้เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันอันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ ดาวพุธสถิตราศีพฤษภครับก็ทับลัคนาเราเองนั่นเองครับก็คือนู่นเลยนะครับ7มิถุนาถึง26มิถุนาครับอันนี้แหละเงินทับตัวครับเป็นช่วงที่จะลงทุนเจรจาติดต่อทำไปเลยครับเพราะเงินมันทับตัวแล้วได้มาจากก็ได้มาจากตัวเราความสามารถน้ำพักน้ำแรงความรู้อยู่ในบ้านดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำเห็นไหมเสริมกันอีกนะครับเพราะนั้นทำไปเลยทำมากได้มากมีเงินเยอะก้อนโตตามนี้เลยครับ และต่อมาครับ นี่แหละครับช่วงที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ดาวพุธสถิตราศีเมถุนครับ26มิถุนาถึง12กรกฎาคมจำช่วงเวลานี้เลยดอกจันไว้เลยนะครับ เพราะเงินจะดีมากครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่งคงมั่งคั่งร่ำรวยนะครับปากพารวยโหพุธนำหน้านี่เขาเรียกปากพารวยเจรจาพารวยออนไลน์พารวยบริวารพารวยรับทรัพย์ได้อีกเช่นกันนะครับทำตามนี้เลยมีงานก็กระจายให้บริวารทำเยอะๆครับ เนาะอันนี้ก็จะได้ดิบได้ดีเช็คเช่นเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ นะและอย่าลืมครับช่วงนี้ดอกจันไว้ด้วยครับเดือนการเงินโดดเด่นที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะครับแล้วต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีกรกฎครับวันที่12กรกฎาคมถึงวันที่29กรกฎาคมเลยนะครับไปอยู่ในเรือนสหัชชะครับอยู่ในบ้านดาวจันทร์ต้องยังไงครับ service บริการยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วจะได้เงินครับเน้นเดินทางติดต่อออนไลน์พบปะเข้าสังคมพบเจอเพื่อนฝูงนะครับอย่าอินดี้อย่าโลกส่วนตัวช่วงนี้ไม่ได้นะถ้าเจอคนเยอะๆยิ่งมีโอกาสมีช่องทางมี direction ไปสู่การเงินที่ดีมาก แล้วไปทำใกล้ๆน้ำพกน้ำติดตัวไปด้วยยิ่งดีเขาเรียกว่าเสริมดวงเสริมเคล็ดลับครับนะเข้าสมาคมนะรุ่งและจะเฮง ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีสิงห์ครับ29กรกฎาคมถึงวันที่20สิงหาคมครับ อันนี้ได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ก็ฟันโฉงเฉงเสร็จแล้วมีราชาโชคอีกครับราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจรักศักดิ์ดูพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง โอ้โหเรียกว่าได้2ตำแหน่งครับต้องได้อะไรเบิ้ลๆมีรายได้หลายทางทำเกี่ยวกับผู้ชายติดต่อผู้ชายผู้ชายช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์จะดีจะพารวยแต่ต้องฝ่าฟันประยุกต์ต่อยอดและพูดเยอะๆนะครับต้องทำตามนี้เลยต้องทำอะไรหลากหลาย ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะได้เงินจากหลายช่องทางและได้ทำอะไรที่มันหลากหลายแล้วจะดีหรือเจรจากันหลายแบบหลายคนคนนี้พูดแบบนี้คนต้องพูดอีกแบบทำไปเลยครับช่วงเวลานี้นะจะดีแล้วไปอยู่ในเรือนพันธุอีกครับเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ออกครับ นะหรือว่าไปติดต่อญาติพี่น้องพ่อแม่ คนในครอบครัวให้ดีๆครับจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้ใครทำกิจการบ้านรถที่ดินอสังหาช่วงนี้จะขายดีเป็นพิเศษครับ บอกเลยนะครับจังหวะนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีกันครับ20 สิงหาถึง 23 ตุลาคมครับอันนี้ก็ได้ทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดครับจะเรียกว่ารวยสุดๆอีกช่วงเวลาหนึ่งก็ว่าได้เลยนะครับ ทำอะไรก็ได้เงินมามากมายครับลูกน้องพามั่งมีครับพบอยู่ในภพปุตตะปุตตะเป็นอุดนี่เสริมกับเราเลยครับจะได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามาทำเจรจาพบปะติดต่อเสริมกับงานเราได้เป็นอย่างดีครับ ทำไปเลยนะครับช่วงนี้ครับและที่สำคัญครับดูดีๆนะครับปกติจะอยู่แค่20 วันแต่อันเนี้ยครับอยู่ราวๆ2 เดือนเลยนะครับ โอ้โหรวยอีก2 เดือนนะครับดีใจด้วยและไปเดินกระดาษพระด้านบนอีกโอ้โหคู่สติปัญญาความรู้ความสามารถคนเมตตาอุปถัมภ์นี่นะครับรวยสุดขีดจริงๆเพราะ1ดาวพฤหัสก็เป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะดาวการเงินก็เป็นเกษตราธิบดีและอุดอีกมันเล็งกันนะมันเสริมกันสุดๆครับบอกเลยช่วงนี้รวยมาก2 เดือนนี้ปลายปีนี้รวยแน่นอนครับ แล้วก็เว้นไปช่วงหนึ่งนะครับก็คือดาวพุธสถิตราศีพิจิกครับวันที่9 พฤศจิกายนเลยนะครับถึงวันที่27พฤศจิกายนครับนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วครับดาวพุธไปอยู่ในเรือนปัตตานีครับได้จากคู่ได้จากแฟนคนรักหุ้นส่วนเจรจาพบปะติดต่อสื่อสารปากพารวยได้อีกเช่นเดียวกันออนไลน์ได้หมดแต่ไปอยู่ในบ้านดาวอังคารมันต้องมีแผนสำรองมีซิกแซกบ้างนะเพราะว่า มันเรียกว่าไปอยู่ในบ้านคู่ศัตรูต้องมีวิวาทะต้องมีอุปสรรคกันก่อนอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเข้าใจตามนี้ทำตามนี้นะครับตามช่วงเวลาตามไทม์ไลน์นะครับ ได้ตามนี้อย่างที่บอกอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับคลิปนี้นะอายุ1 ปีนะครับ สามารถที่จะแชร์เก็บไว้โหลดเก็บไว้นะครับหรือเข้ามาฟังบ่อยๆได้เลยนะครับ รับรองครับฟังได้ทั้งปีและจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยแต่ละช่วงเวลาช่วงไหนจะได้ช่วงไหนที่ไม่ได้พูดเวลาไหนไม่ได้พูดอย่าไปใช้เงินเยอะอย่าไปลงทุนเยอะครับมันจะมีเกณฑ์เสียมากกว่าได้นั่นเองนะครับนี่คือบอกวิธีการให้ครบหมดแล้วนะครับใช้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ ท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามครับเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 95,000 คนการันตีให้เราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดตามไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะจะเหมือนมีอาจารย์เกตเทวะเป็นเลขาส่วนตัวไงครับจะได้ส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนจะได้รวยก่อนแบบนี้เลยครับมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนครับเพราะนั้นติดตามได้เลยครับ และแน่นอนครับ อาจารย์มีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวครับไม่เหมือนใครในโลกแน่นอนครับเพราะเป็นรูปดวงเราเองครับและมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลหนุนดวงร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะไปยุกกับสีเสื้อผ้าสีรถสีผ้าม่านสีทุกอย่างเลยนะครับรับรองครับสำเร็จร่ำรวยเร็วขึ้นแน่นอนครับ และจะรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงทุกท่านรู้เริ่มสู่ความมั่นคงครับ แล้วก็บันทึกภาพในโทรศัพท์มือถือด้วยครับเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเปิดมือถือมานะครับเขียนรูปดวงตามนี้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรนะครับไปทำบุญนะจะสำลิดผล success สำเร็จได้เร็วขึ้นครับและสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับดวงจะแข็งเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับ ทักมาในไลน์นะครับสั่งภาพดวงครับนะแล้วก็บอกต่อเนื่องกันเลยนะครับแล้วก็ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดพ.ศ.เกิดนะครับแล้วก็ โอน199 บาทมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาเมื่อได้ข้อมูลครบตามนี้แล้วก็จะได้ทำจัดส่งให้ทางไลน์ได้เลยครับ และแน่นอนครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบทดาวจรอีก10ดวงจะแม่นยำมากจะบอกได้หมดว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเมื่อไหร่ที่ไหนช่วงเวลาไหนจะดีและต้องแก้แบบไหนครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา